ค่ะร้านพูลลูนยางแตกนะคลิปนี้เอาไปเทิร์นล้อจบ 2,900 3,900 ได้ล้อแบบไหนกันบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ โปรของเรานะคะจะเป็นเอาล้อเดิมโรงงาน เป็นแม็กเดิมโรงงานขอให้เป็นล้อแม็กนะคะสภาพไหนก็ได้มาเทิร์นนะคะจบอยู่ที่ไม่เกิน 2939 นะคะแต่ละชุดเราจะแจ้งราคาเลยนะคะ ว่าเทิร์นจบเท่าไหร่นะคะ แล้วก็หรือว่าลูกค้ามีล้อแต่งสภาพไหนก็ได้มาเทิร์นจบอยู่ที่ไม่เกิน 2939 เหมือนกัน แต่ถ้าลูกค้ามีล้อป้ายแดงหรือล้อเดิมที่ยางปีใหม่ หรือไม่เป็นล้อแต่งที่สภาพยังสวยอยู่ เอามาเทิร์นได้นะคะ ราคาก็จะลดลงอีกจะถูกลงอีกจาก 2939 มาเริ่มกันที่ชุดแรกเลยค่ะ ชุดนี้เพิ่งมาใหม่เลย Mac TE 37 ยาง 255 50 18 ปี 21 ค่ะ นี่เลยได้ทั้งล้อทั้งยาง นี่ค่ะ สวยๆแบบนี้เลย ชุดนี้นะคะ เอาล้อเดิมสภาพไหนก็ได้มาเทิร์นนะคะ จบอยู่ที่ไม่เกิน 2,900 บาท 2,900 บาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้ 2,900 บาทจบเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ได้ทั้งล้อทั้งยาง 4 ล้อเลย เอาล้อเดิมมาเทิร์นจบไม่เกินเลยนะคะ 2,900 บาทนะคะ เราไม่ดูสภาพล้อนะคะ ขอให้เป็นล้อแม็กสภาพไหนก็ได้เราไม่ดูเลย จบ 2 จบไม่เกิน 2,900 บาทเท่านั้นนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็มีด้านนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ แม็กเวลค่ะ อันนี้แม็กเวล งานหนุ่มเม้งเลยล้อเงาเงานะคะ ชุดนี้พร้อมยางดอกยางแน่นๆเลยล้อเงาเงาชุดนี้ทั้งล้อทั้งยางเอาล้อเดิมมาเทิร์นจบอยู่ที่ไม่เกิน 3,900 บาท จบไม่เกิน 3,900 บาทเลยค่ะล้อเวล N5 ออฟลึกนะคะ แล้วก็ชุดนี้ Mac TE 37 ล้องาน SPP พร้อมยาง ชุดนี้ก็เอาล้อเดิมมาเทิร์นจบอยู่ที่ไม่เกิน 3,900 บาท จบไม่เกิน 3,900 บาทเลยนะคะ ชุดนี้ Mac CE 28 พร้อมยางแบบนี้เลย ล้อสวยๆเลยเอาล้อเดิมมาเทิร์นจบอยู่ที่ไม่เกิน 3,900 บาท 3,900 บาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้เป็น Mac TE 37 หยอดแดงพร้อมยางเลย เอาล้อเดิมมาเทิร์นจบอยู่ที่ไม่เกิน 3,900 บาท 3,900 บาทไปเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีเวลออฟลึกเราก็มีนะคะ มีอีกหลายชุดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แม็กเวลออฟลึกแบบนี้ค่ะ นี่พร้อมยาง เอาล้อเดิมมาเทิร์นนะคะ จบอยู่ที่ไม่เกิน 3,900 บาท แบบนี้นะคะ เวลก็จบไม่เกิน 3,900 บาทเหมือนกัน มีให้เลือกอีกหลายชุดนะคะ ราคานี้ อันนี้ถ่ายเฉพาะที่เข้าใหม่ให้ชมนะคะ ราคาเทิร์นจบ 39 มีให้เลือกอีกเยอะมากเลยนะคะ สนใจนะคะ ร้านพูลลูนยางแตกค่ะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 096 881 1156 นะคะ แอดไลน์นะคะ สามารถแอดด้วย ID Line ID Line จะเป็นตัวแอดนะคะ 031 ค่ะ LRISP นะคะ เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนะคะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลอง 7 จังหวัดปทุมธานี ID Line ร้านมีแค่อันนี้อันเดียว เบอร์มีแค่เบอร์นี้เบอร์เดียวนะคะ อันอื่นไม่ใช่ของที่ร้านนะคะ นี่เลย หรือว่าอยากจะมาดูมาชมของที่หน้าร้าน เข้า Google แล้วก็พิมพ์ว่าร้านพูนลูนยางแตกค่ะ GPS มาถึงหน้าร้านเลย มีอันนี้ต่ออีกนะคะ อันนี้แม็กเวลยาง 25555 ล้อพร้อมยางสวยๆแบบนี้ค่ะ เอาล้อเดิมมา turn จบอยู่ที่ไม่เกิน 3,900 บาทนะคะ นี่แล้วก็มี RE 30นะคะ อันนี้เอาล้อเดิมมา turn จบอยู่ที่ไม่เกิน 3,900 บาทนะคะ TE ยางเตี้ยแบบนี้ turn จบอยู่ที่ไม่เกิน อย่าเพิ่งอันนี้ได้ไหม จบอยู่ที่ไม่เกิน 2,900 บาทนะคะ ใบพัดนะคะ พร้อมยางอันนี้จบไม่เกิน 3,900 นะคะ โอ้โห อันนี้ TE 37นะคะ พร้อมยางดอกยางแน่น ๆ เลย จบอยู่ที่ไม่เกิน 3,900 บาทนะคะ นี่เลย อันนี้เป็นล้อก้านยกกว้าง 8.54 ลูกนะคะ อันนี้จบอยู่ที่ไม่เกิน 3,900 บาทเหมือนกัน ก้านยกสีเทากันกว้าง 8.54 ลูกนะคะ นี่เลย มีอีกหลายลายนะคะ แถบนี้ทั้งแถบเลย เนี่ยค่ะ 29 turn จบ 29 อันนี้ก็ turn จบ 39 อันนี้แม็กเวล turn จบ 39 อันนี้ RE turn จบ 39 TE 5 รูค่ะ นี่เลยแบบเนี้ย turn จบ 39 TE 5 รูนะคะ ชุดนี้ เนี่ยค่ะ ถูกๆไปเลย อันนี้ TE turn จบ 39 นะคะ TE สีดำแบบนี้ turn จบ 39 อันนี้เวลลายดอกไม้ อันนี้จบ 39 รวม turn อันนี้รวม turn จบ 29 นะคะ ชุดนี้เวล 6 รูนะคะ นี่ค่ะ มีให้เลือกอีกหลายลายเลยนะคะ ราคานี้ เนี่ยค่ะ มีใบพัดด้วยนะคะ ชุดนี้แม็กใบพัดขอบ 20 turn จบ 39 ค่ะ นะคะ TE 5 รูชุดนี้ก็ turn จบ 39 N5 SE ชุดนี้ก็ turn จบที่ 39 นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็สำหรับออฟโรดนี่เลยแม็กออฟโรดขอบ 16 เอาไปเลย turn จบ 4,900 บาท เนี่ยค่ะ นี่ล้อยาชินะคะออฟโรดแล้วก็มีแม็ก TE ชุดนี้ใส่แล้วล้อไม่ล้นด้วยนะคะ เนี่ยออฟโรดใส่แล้วล้อไม่ล้นค่ะ ชุดเนี้ยยางโอตานิยางไทยเลย อันนี้ turn จบ 49 turn จบ 49 อันนี้ turn จบ 49 นะคะ นี่ค่ะสนใจนะคะ ร้านพูลูนยางแตกนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ค่ะ 0968811156 นะคะ add ไลน์ ID ไลน์นะคะ ตัว at ค่ะ มีตัว at นำหน้านะคะ 031 ค่ะ LRISP นะคะ เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนะคะ เบอร์ร้านกับ ID ไลน์ร้านพูลูนยางแตกมีแค่ 2 อันนี้เท่านั้นเลย อันอื่นไม่ใช่นะคะ มีแค่อันที่แจ้งนะคะ อันอื่นไม่ใช่ของที่ร้านนะคะ หรือว่าอยากจะมาดูมาชมของที่หน้าร้านเข้า Google แล้วก็พิมพ์ว่าร้านพูนลูนยางแตกค่ะ GPS มาถึงหน้าร้านเลยค่ะนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ